สบายดีแม่ค่ะผลงามนี่สวยสิบพันเลยเนี่เด้อสิบพันเลยสิบบริษัมหแม่สวยสิบพันลูกสาวบ่มีบ่เ้าวัยังบ่มีเมียฮะโอ้นี่เด็กกะเทยเด้อ๋อชมพดีสุดสดกซัดยื้ใช่นี่เพือกยื่นใชได้วยมั้ กอเหลืองครับมีห่านผู้สาวจะถ่ายยังตกเปียกสิบพันพันคนตก็นก็จะเงียบเหานะะนึงคนตก màu này nó nó này bẹp giữ cơ nặng dữ những cái thứ thải bẹp Đây lô cho mày Lô mình Một chỗ cái vườn vậy. Nàng bộ lọc cái nhá

อันเท่าไรสิบพันบาทบริเวณบางลาบางลาวบางลาเนี่เดินบางลาาโรตีอันละสิบพันลอซีบมั้งอันนึงเนยด้อโอ้จบโรตีลาาโรตีเหล่ามาโรตีอันบางโรตี ไม่รู้คดอดไข่เอาชื่อเขามาเลยป่ะทอดแบได้ลูกทอดไข่แบบไห้ไปหาไอ้กูดีกว่าไปใส่ตกตะลุกลองลองลองขึ้นสูงก่อนลองลองไว้

ถ่ายลงไปมันจะเงียบแล้วเหมือนฝนมันตกเนาะฝนมันตกเต็มวันยังมือนเคยวันพุธเนาะมื่นมาหทานเนาะในแบบเขาตัดผมห่านไรโบ้หูหูแล้วว่าตัดแล้วคมหลายเนาะใหญ่แบบนี้คิวรถเท้าก็จัดแจงใหม่รถตราเป็นไก่ทั้งนั้นมือมือหน้าสิพาล้อแบบนี่เนาะวันนี้เอาหมดเลยแบบวันนี้ฝนตกมืนกับคนก็ยังเงียบเงเงาเงาเนี่ย บ้านเฮาก็เน,นี่ยบ้านเฮาเองกแล้วมาเด้อของผมใหม่ใหมอือหือโีเหล่าตีเาวเสร็จไหลเสียบไหลอันนี้พันเด้อ เงินบาท่าไรบ้างไรแบบน่้มาด้ครับิโลตีโลตีลาวแแทบอยู่นะเห็นหมเนาะโมากำลังได้ก่อนเอาไปเอาไปตัวปไปพ่อเนาะ ห่างไว,ว้ทังนึดก็้วนหน้าจะไปอัปเดตบางทางน้าไป้องก,ก่อนเอาวันไหนคิดหน้าเด้อไ,ไปดี